เราจะมีแนวทางหรือว่า แผนในส่วนของเราที่จะขับเคลื่อน นะคะ ในเรื่องของหนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบลเนี่ยค่ะ ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร จากเหตุปัจจัยในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เราฟังตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะ โควิด นะคะ หรือว่ากระแสที่เราจะมาทำให้ตำบลเกาะหลักของเราเนี่ยค่ะ เป็นตำบลที่ มีความมั่นคงทางอาหารนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูแล พี่น้องในหมู่บ้านในตำบลของเกาะหลักเนี่ยค่ะ ในแนวทางตรงนี้ค่ะ ในแต่ละหมู่บ้านที่ท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ มีแนวทางอย่างไรบ้างคะ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ
ก็จะพยายามทำให้ พื้นที่นี้เป็นศูนย์อาหารที่ ปลอดภัยแล้วก็ มีสมุนไพร ให้ครบวงจรแล้วก็เพิ่มให้มากขึ้นค่ะ จะได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้าน ได้มีพอเพียงค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเลย
ก็ดีนะครับเห็นของ ที่ นั่นมัน เป็นสภาพดินของตำบลเกาะหลักเรา อยากจะเห็นได้ แบบอย่างให้ดูได้ก็ ยังว่าดีละที่เรา มีแบบดูใกล้ๆนะครับผมเพราะว่าถ้าพูดถึงที่เรา อบรมกันเนี่ยก็อยากจะให้ผู้นำได้เริ่มนะผู้นำต้องนำก่อนหรือต้องทำก่อนนะผมว่าอันนี้ดีทีเดียวนะอย่างน้อยเราก็ เป็นแบบอย่างก่อนนะครับผม ก็ขอเสนอความคิดเห็นเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ
แบ่งปันแบ่งสรรปันรักที่ให้เพื่อนๆมารวมตัวกันที่จะแลกเปลี่ยน เม็ดผักพืชผักใครมีอะไรก็จะมาแลกเปลี่ยนกันช่วยกัน
ค่ะ
การสร้างโมเดลจริงๆแล้วอะเขาบอกอะไรคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนอยู่ได้สี่คนแลกเปลี่ยนกันนะตั้งอาชีพที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะนี่ก็คือดีเขาเรียกว่าอะไรและแลกไอเดียแต่ละคนนะมาใช้งาน
อืม
พอใช้งานเสร็จแล้วอะคนเนี้ยเราก็ว่าคิดว่าใครจะทำอะไรไอเดียแต่ละคนอะมาไม่เหมือนกัน
ผมก็อยากคัดแยกขยะนะครับให้ ทุกครัวเรือนนะครับ เป็นการคัดแยกขยะแล้วก็อยากจะทำ ธนาคารขยะของหมู่หนึ่งครับผม
อ๋อ
คิดอยู่ครับ อยากจะริเริ่มอยู่ครับตอนนี้
อ๋อก็คือเป็นในส่วนที่เราอยากทำนะคะ ก็คือในเรื่องของโครงการธนาคารขยะเนาะ
ใช่ครับ
พี่บุญส่งพร้อมไหมคะ พร้อมที่จะทำเป็นจุดตัวอย่างไหมคะ
พร้อมค่ะ เพราะว่าเหมือนที่
พร้อมค่ะเนาะแล้ว
ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรทุกคนมีแรงเดี๋ยวลงไปช่วย
จริงๆแล้วเราก็หัวเดียวกับเทมที่คือคนเดียวที่ได้เพื่อนมาสมทบเนี่ยมันดีเยี่ยมเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีไอเดียแตกต่างแล้วก็ประสบการณ์ก็แตกต่างกัน
ค่ะ ก็ น้องสุนีรัตน์พร้อมไหมคะ
หัวหน้าค่ะ <laughs> คือไม่อะไรแต่ว่าแนวคิดเราก็คือพรุ่งนี้เราจะลงมือเลย คือใครไม่มาร่วมเราก็เตรียม
ค่ะ
วางแผนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดำเนินการ
เราก็จะทำแหละ เราคิดว่าตำบลเรามีจุดแข็งยังไงบ้างคะจุดแข็ง
จุดแข็งของเราก็คือ อืมเออ พื้นที่ไหมคะเนาะ พื้นที่
เหมาะสมในการทำการเกษตรถูกไหม
ใช่ บ้านผู้นำมีให้ความร่วมมือ
ผมว่าทุกคนในหมู่ในตำบลกอหลักน่าจะให้ความร่วมมือ กันได้ดีนะครับที่ผมมองดูนะในฐานะผู้ใหญ่น้องใหม่ครับ
ทั้ง ทั้งพูด นะ แล้วจุดอ่อนล่ะคะจุดอ่อนมีอะไรมั่งพี่หลับ
ตอนนี้ก็คือยังมีอะไรอะความร่วมมือของประชาชน ที่ให้ความร่วมมือ
น้อย
ยังมีการให้ความร่วมมือ
รวมมือประชาชนน้อยใช่ไหมคะค่ะ ค่ะแล้วเราลองมาดูโอกาสนะคะว่าโอกาสของเราเนี่ยค่ะของตำบลเกาะหลัก ก็เราสามารถที่จะสร้างกระบวนการในการพัฒนาในสร้างกระบวนการในการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้กระบวนการตรงนี้ค่ะสามารถที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็ในส่วนของอุปสรรคค่ะก็ยังมองว่าในส่วนของพื้นที่ของตำบลเกาะหลักค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินปนทรายก็ยังไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ดีเท่าที่ควรนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าสภาพดินฟ้าอากาศปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการประกอบอาชีพของแต่ละครัวเรือนในพื้นที่แล้วก็จะมาในส่วนของตำบลเกาะหลัก ที่เราเป็นบ้านน้องที่ อำเภอได้พิจารณาคัดเลือกแล้วล่ะค่ะว่าตำบลเกาะหลักเป็นอีกตำบลหนึ่งที่สามารถดำเนินการได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้นำชุมชนทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ